ไม่รู้ว่างานสำคัญอะไรที่ฤทธีต้องทำนะ เธอหายไปไหนเนี่ย แม้แต่เบอร์เธอก็ติดต่อไม่ได้
คุณกุณทรา ถึงฉันอยู่กับคุณไม่ได้ตลอดเวลา แต่ฉันรู้นะว่าคุณน่ะคิดถึงฉันตลอด
ฉันตามหาเธอซะทั่วเลยนะ แต่เธอกลับมาเล่นไพ่ที่นี่ ไม่ยุติธรรมเลย
จะให้ฉันทำยังไงล่ะไม่มีใครที่ฉันเล่นด้วยได้เลย
ฉันมาแล้วไง
คุณจะอยู่กับฉันตลอดไปไหม
เธออยากรู้เหรอ
เอาละงั้นถ้างั้น เรามาเล่นเกมกัน คิงหรือควีนคะ
ควีน
คุณจะปกป้องฉันไหม
ฉันจะปกป้องเธอตลอดไป
<laughs> คุณไม่สามารถเปิดเผยความรู้สึกของคุณได้ และคุณจะปกป้องราชินีของคุณได้ยังไงฮะ
ก็ให้โอกาสฉันสิ จากนั้นเธอจะเชื่อฉัน
ฉันไม่รู้สึกว่าเชื่อคุณได้เลยค่ะ
ฤทธี
คะคุณ
ฉันมีเรื่องสำคัญจะบอกเธอเนี่ย
ได้ค่ะ
คือว่าฉัน
บอกมาสิคะ
อยากจะบอกว่า
เร็วเข้าสิคะฉันมีงานต้องทำเยอะนะ
ฉันรักเธอ และเธอจะ ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ?
<laughs> เฮ้ยฉันบอกแล้วไง
ฉันไม่กลัวหรอก ฉันลองอีกครั้งก็ได้
โชคดีนะคะ
คราวนี้ฉันต้องระวัง เธออาจตบหน้าฉันได้ ฉันไม่อยากโดนตบอีกแล้ว ฤทธี
คะ
ฉันรักเธอ แล้วเธอจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ ว่ายังไง
คุณเสียสติไปแล้วเหรอ กล้าดียังไงมาพูดกับฉันแบบนั้น ฉันเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของคุณนะคะ และทำไมคุณถึงพูดแบบนี้กับฉัน ฉันไม่เข้าใจว่าคุณคิดอะไรแบบนั้นออกมาได้ยังไงอ่ะนั่นมันเป็นเรื่องที่โง่เง่า คุณนี่มันน่าขยะแขยง เพราะงี้คุณถึงจ้างใช่เหรอ คุณนี่มันใช้ไม่ได้เลย
อุ้ย
แล้วไงต่อ
โอ้ เออ ลองครั้งสุดท้าย บางทีครั้งนี้มันอาจจะได้ผลน่ะ
คุณหมายถึงโชคครั้งที่3เหรอ
อืม
ก็ได้
ฤทธีฉันรักเธอ แล้วเธอจะไม่พูดอะไรหน่อยบ้างเหรอ
คุณมันก็เหมือนผู้ชายคนอื่น ฉันคิดว่าคุณจะเป็นคนดี ฉันขอโทษจริงๆ แต่คุณคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงที่อับจนหนทางและพยายามเอาเปรียบฉันเหรอ ฉันเห็นคุณเป็นเจ้านายนะ ฉันไม่ได้รู้สึกอะไรแบบนั้นกับคุณ ฉันไม่ได้รักคุณ ฉันเสียใจจริงๆ แต่จากนี้ไป ฉันคงทำงานกับคุณไม่ได้อีกแล้วค่ะ ยกโทษให้ฉันด้วย
แต่ฤทธีได้โปรดฟังฉันก่อน ฤทธีฟังฉันก่อนสิฤทธีนี่
อืม
ฉันรักเธอมากนะ แล้วถ้าเธอไปจากฉันล่ะ
ไม่มีใครนอกจากผู้หญิงที่รู้ใจตัวเอง ว่าเธอรู้สึกยังไงกับคนคนนั้น คุณเข้าใจไหมวินายัก
เธอพูดถูก ก่อนฉันสารภาพความรู้สึกต่อฤทธี ฉันจะต้องรู้ว่าเธอรู้สึกยังไงกับฉัน แต่วิธีไหนล่ะ
ว่าไงคะ ฉันอยู่ในสวนของคฤหาสน์กุนทรา ไม่ค่ะ ไม่มีใครอยู่ใกล้ฉัน ค่ะ เพราะอย่างนี้ฉันถึงให้คุณรับผิดชอบความปลอดภัยของคุณวินไง ไม่ค่ะ ฉันคงจะทำไม่ได้หรอก คุณกุนทราบอกฉันว่าเขาจะไปประชุมคนเดียว ฉันไม่รู้ว่าทำไมเขาบอกกับฉันแบบนั้น แต่การตัดสินใจของเขาคือคำขาด ไม่ค่ะไม่ เขาไม่แม้แต่จะบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจเรื่องการประชุมนี้เลยค่ะ ดูแลความปลอดภัยให้เขาด้วย และอย่าบอกเรื่องนี้กับใคร รับรองความปลอดภัยให้เขาด้วยนะคะ ไม่ค่ะ ไม่ใช่ JVLR เขาจะใช้เส้นทางผ่านอาเรโคโลนี เขาจะออกจากคฤหาสน์กุนทราตอน 4 โมงเย็น ได้โปรดอย่าบอกใครเกี่ยวกับการประชุมเด็ดขาดเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ฉันอาจจะตกงานได้ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ เอาไว้ค่อยคุยกันนะคะ
โอ้ว้าว พรุ่งนี้ญาติฉันไปข้างนอก โดยที่ไม่มีการอารักขาเลย <laughs> เยี่ยมไปเลย นางโง่นี่คงไม่รู้ว่าความลับของหล่อนน่ะไม่ใช่ความลับอีกแล้ว
ฉันวางกับดักเอาไว้แล้ว ฉันแค่หวังว่าราชบีจะมาติดกับฉัน องคเนศได้โปรดช่วยหนูด้วย
แม้แต่อุคเนตก็ไม่สามารถช่วยวินได้อีกแล้ว ครั้งนี้วินจะต้องจบเหแน่ พระเป็นเจ้า ผมจะส่งเขาไปให้นะ พวกเขาพูดว่าไงนะ ขอองคเนต จงเจริญ
อามิตทำอาหารเช้าให้ราชบีแล้วหรือยัง
ทำแล้วครับ เป็นจานหลังออกกำลังกายของเขานะครับ
อ๋อ แล้วซอสมะเขือเทศอยู่ไหนล่ะ
โอ้ขอโทษครับ
เอาวางไว้ตรงนี้และเอานี่ไปด้วยนะ
อ๋อได้ครับ
ถ้าแผนของฉันสำเร็จแล้วก็ ฉันจะได้รู้ว่าทุกอย่างเป็นแผนของราชบี จากนั้น ฉันก็จะจับเขาได้คาหนังคาเขา